พี่ป้ายเป็นหยัง ขา
ครับ
ขาพลิก
แค่นี้
แช่น้ำ แช่น้ำเย็น เจ็บบ่
แข็งแข็ง
แช่น้ำแข็งพี่น้องให้ลดบวม
เย็น เย็นแห้ง
เย็นแห้ง
อือ แสบมันเหรอ
เสร็จหมดแล้ว
ชา ชาแล้วเหรอ
<laughs> เจ็บจนว่าห้องแล้ว
อยากให้มันเศร้าบวม
อยากมันจะบวม
เศร้าบวมมันก็สิหายเร็วเด้แล้วเศร้าบวม
อืมมันก็สิค่อยเศร้าไปเรื่อยนั่นล่ะ เก็บแห้งบ่เก็บแห้งบ่
เจ็บแห้ง
เก็บแห้ง
เจ็บแห้งแห้ง
เจ็บจนว่าได้ห้องหมดเลย
เออ
<laughs> เอาห้องเบิ่งผู้ใดละมานั่นเตอเวิเตอเวินพยาบาล
คุณหมอ
เฮ้อ คุณหมอคุณหมอมาตรวจคนป่วยติ
อย่ากินน้ำเด้อคุณหมอ
เออคุณหมอมาตรวจคนป่วย โอ้ยพยาบาลมาพี่น้องเพอเวอร์เพอเวอร์มา เออถามเบิ้งถามเบิ้งถามพี่ป้ายเบิ้ง
เออ
อืม ถามพี่ป้ายเบิ้งพี่ป้ายเป็นหยัง <laughs> เจ็บปวดบางไดอุ้มสีซอย พยาบาล พยาบาลอุ้มมาซอยปฐมพยาบาลพี่ป้าย
อย่าเรียกเด้อ
<laughs> เอ้ยเด็กหน่อยมาเฝ้า ย่างเพอเวอร์เพอเวอร์มาโหลดคุณหมอ พยาบาล
มันเจ็บมันเจ็บ
เก็บเก็บ โอ้ยนั่งเฝ้าพี่ป้ายพี่ป้ายบ่สำบาย
เอาหน่อยลูก
<laughs> เด็กหน่อยลุ่มแล้ว <laughs> มือกล่องก็หาหม่องไทยบ่ได้พี่น้องก็อยู่หลายมุมพ้น เออ
มากินมากิน
เด็กหน่อยลุ่มพี่ป้ายแล้ว ถามเบิ่งตังถามเบิ่ง
น่ะ
<laughs> ลุ่มกินน้ำแข็งน้ำเย็น
มากิน อุ้ม อุ้มมือตัง
อืม
ได้ยังกิน คุณพยาบาลมาเมืองแน่
เออเขาเพิ่งนะเป็นอย่างเขาสำรวจอหย่างอันนี้เขาเฮ็ดหยังนี่
เขาเรียกนะ
<laughs> อันนั้นก็พยาบาลเช็คน้ำให้
อาชีพว่าเย็นบ่
เออเช็คว่าเย็นบ่
อีกแล้ว
เออ เอ้ยน้องกินไปมันเป็นหยังดอกน้ำมันนั่นซื่อๆน้ำเย็นซื่อๆอยากเบิ่งลุ่มแล้ว โอ้ มารักษาพี่ไป หืมถามเบิงถามพี่ไปเบิงพี่ไปเจ็บแห้งบ่
ขาบ่ดี
อย่าโบกพี่ไปเด้อ ขาบ่ดี
จังบ่ได้กินน้ำบ่
<laughs> กินน้ำแข็ง
กินยังไงเนี่ย
ลุ่มพี่ไปแล้วเด็กๆนะคะ
หมอ
<laughs> คุณหมอ
คุณหมอ
คุณหมอจับคนไข้แน่คุณหมอ
คุณหมอมึงขายเลย
เออ
คุณหมอ หมอมาสนใจเลย
สนใจข้าวเหนียวในกระติบพุ่นแล้ว
หมออยากกินข้าวเหนียวหมอ
<laughs>
หมอจะกินข้าวเหนียว แซ่บ
ไปแล้ว เห็นแนวกินนะเห็นมองกินนะ
ถอยถอย
มามามา บายเบิ้งบายเบิ้งพี่ป่ายเบิ้งจับเบิ้ง
ไม่ต้องใช้จากนาที
เอา
จะสามสิบ
ให้
มาแจ้งหน้าที่เหรอ
กินยาเนี่ย
คุณหมอกินยา
เจ้าก็กินได้
วิตามินซีไปกินได้
คุณหมอกินยาเนี่ย คุณหมอ
คุณหมอมารักษาคนไข้พี่น้อง
มากินได้บ่
กินได้ไหม
ฮะ
ให้กินเบิ่งว่าโชคกินบ่ เหลือบ่เหลือโชค
เหลือกินเบิดมากันนี่ อืมกินแล้ว
เฮ้ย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 อยากซอยพี่ป่าย
ฮะ อุ๊บ ยัง อุ๊บ หมอ
ถอย หมอไปจับกิ้งมือ นวดขาเลยนวดขา
เออนวดขาพี่ป่ายแน่
นวดนวดนวด
นวดมันเป็นสิเก็บแห้งติ
นวดนวดนวด
เออจับเบิ้งจับเบิ้ง จับเบิ้งจับเบิ้งพี่ป่ายเป็นหยัง
จับได้แต่อย่าตีเด้อ
นวดนวดนวด
เอ้า กินบ่
นวดเลย
พยาบาลมารักษาคนป่วยนะคะหูข่าวว่าคนป่วยย่างมาทะลือทะลือเลย จะได้หูว่าเขาอยู่นี่ ใส่ชุดไหนละว่ามาเลย แม่นบ่
เอาไป
ใส่ชุดไหนละย่างมาเลยติพยาบาลสวย
ทำหน้าที่เลย
เออทำหน้าที่ต้องใส่ชุดแล้วต้องหาคนย่างหาคนป่วยทันที
ใส่ เอาไหนสร้างยางจะขาเลยหาขา เอานั่น
เอาเรื่องขาหักมึง สามขา
เดี๋ยวนั่นยืนสามขาอยู่
ไป
นี่สามขาโอ้
นั่น <laughs> ยืนสามขาแล้วขาข้างนั้นนะ
ยกก่อน
ยกไว้
เอาขา
โอ
เอาเบิ่ง
้ยเนาะพยาบาลสาวสวย
ตั้งไว้ใส่ อืม
พยาบาลสวยนะคะ
เอาเอา เอา เอาเอา เอานวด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  นวดได้นวดขาด้วยนวดขาด้วย
นวดพี่ป้ายเบิ้งนวดเบิ้งนวดเบิ้ง
นวดขาด้วย
หูแห้งพี่น้องเอ้ยพอใส่ชุดไหนถอดสูละย่างมาเลย
นวดขาด้วย
ขนาดพี่ป้ายบ่ได้ห้องได้นี่
บังหมดเลยนี่
อ่าบังมืดแนมบ่เห็นนะยังมาถึงเนาะ
นวดนวด นวดขานวดขา นวดขาแล้ว เดี๋ยวที่ขึ้นเงื่อนไปเลย
สิขึ้นเฮือน
<laughs> ที่ขึ้นบันไดแล้ว พยาบาลสาวสวยนะคะมาปฐมพยาบาลพี่ป้ายหัวพี่ป้ายเจ็บขาขาพลิกเตะบอล ยางมาทวนทวนเลยอิหยังล่ะ
เออ
ขนายหน่อยต่ำ
บ่หันหันหน้าแล้วมันเลย ง่วงต่ำ
หายไปไวเด้อพี่ไป
อืมบอกพี่ป้ายหายไวๆ เว่าว่ะ
หายไปไวเด้อ
เออ
จะได้ไปเรียน
ไปเรียนหนังสือ
อยากเตะบอล
อยากเตะบอลแล้ว <laughs> เดินมาเลยนะคะเดินมาหาพี่ป้ายเลยใส่ชุดแล้ว
ฮะฮะ
พยาบาลสาวสวยมา เบิ่งคนป่วยค่ะเขตด่วนเฝ้าเลย
ไหนกองพยาบาลน่ะ
<laughs>
ไปเปิดกองพยาบาล เปิดรักษามันก่อน
มามามาไปอย่างนั้นน่ะนะ
มาถอยมาถอยมากินเขา ถอยมา
พ่อใหญ่อุ่น
ถอยถอยถอย
เอา
ถอย
เปิดกองรักษาฮะฮะ
ถอยถอย
จะบอกออกเนาะยกออกนะเป็นอย่างนั้น
เอาเปิด
นี่อย่างไร
เคาะ เคาะเคาะ
มันเป็นกระติกน้ำ
เอาเลยเคาะเคาะเคาะมึงเคาะ
เออมันมีอย่างเออแกะออกเบิ่ง
แกะออกมึง
จะบ่ยกอันนี้คนสิอยากจับอยู่นั่นแหมแกะออกยกอันนั้น
เคาะ
ยกสายขึ้นนั่นแหมเออ
เจ็บ เจ็บ
ติ๊กน้ำตัวนี้
เจ็บเฮ้ยเฮ้ยเจ็บ
กองพยาบาลเขา
เอารักษาเองเลย รักษาเองเลยเจ็บ เจ็บให้พี่ป้าย
มามา
รักษาเองเลย
มามา
เอามือออกบ่ได้
มือติดมือติด มีอย่างข้างใน
มือออกบ่ได้
ใหญ่
มีอย่างเลยกระติกน้ำตัวนี้
ลง ลงลง ลง ลงลงลงนั่งนั่งนั่งเบิ้งนั่งเบิ้ง
จะมานั่งนี่อย่างนี้นี่
นั่งนั่งลงนั่งจะนั่ง เอานั่งลง นั่งลงนั่งลงนั่งลง เออ
อืมเตะตัว
นั่งลง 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 นั่งลง
น่ารักนะคะเด็กๆ
นั่งลง นั่งลง
เอ้ย อ่อนพี่ไป
นี่หน่อยไปได้รถเหรอ
นั่ง
ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆท่าน ฝากกดแชร์กดไลค์นะคะ กำลังใจให้กับครอบครัวอุ้มบุญสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ